สวัสดีจ้าสำหรับวันนี้จะพามาทำ ไอ้จอกเห็ดเข็มทอง
อ๋อ
เขาเรียกว่ามกเนาะ
อืม
มกเห็ดเข็มทองเขาจะล้างน้ำอย่างนี้ก่อนเนี่ย
ห่อหมกเห็ดเข็มทองเนาะ
เขาจะทำ
ครับ ทำยังไงก่อนครับ
เนี่ย เอามาล้างน้ำ
อ๋อ
แล้วก็มาสีกเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เคยกินก็
ยังไม่เคยกินนะครับ
จะทำให้กินจะทำให้รู้
ครับ
อร่อยอร่อย
สำหรับเห็ดเข็มทองแล้วนี่เห็ดอย่างอื่นทำได้ไหมครับ
ทำไล่หมดจ้า
แต่ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกัน
แต่ว่าไอ้นี่มันถ้าเรา ทำมันจะ เขาเรียกอะไรขอบกรอบแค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 บมันจะอร่อยกว่า
อืมมันกรอบ อืม มันเคี้ยวม่วน
มันเคี่ยวม่วน
ประมาณอืม
เห็ดหูหนูเห็ดอะไรก็ได้
อืม
นะ
ถ้าเห็ดหูหนูก็น่าจะอร่อยเหมือนกันเนาะเห็ดหูหนูเนี่ย
เห็ดหูหนูก็อร่อย
เวลาเราเคี่ยวมันจะกรึบกรึบกรึบเนี่ย อ๋อต้องล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำก่อน
โอ้โห นะครับเห็ดเข็มทองนี่ที่จะเอามา ทำเป็นห่อหมก นะครับแล้วก็ใส่อะไรบ้างใส่พวกจิ้นพวกเนื้ออะไรใส่บ้างครับไม่ใส่
ทีนี้ก็ ไม่ใส่จ้ะ
หรอ
อันนี้ก็หอมแดงหอมแดงที่เราซอยแล้วจะซอยเป็นเล็กๆแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเราซอยกิบใหญ่ๆมันจะไม่เข้ากับไอ้เนี่ย
ครับ
เห็ดเข็มทอง
อ๋อเห็ดเข็มทองมันเส้นมันเล็กก็เลยหั่นหอม
จ้ะ จ้า หั่น
ให้มัน
หั่นเล็ก
ชิ้นเล็กๆ
จ้า
เข้ากับเห็ดใช่ป่ะ
จ้า สำหรับอันนี้ก็
นี่อะไรครับ กระเทียมเหรออ๋อ
กระเทียมกระเทียมก็จะ ซอยเล็กๆเล็กๆหั่นเอา
เขาหั่นเอาเหมือนกัน หั่นเล็กๆเนาะ
หั่นเล็ก
อืม แต่ถ้าเราจะตำแล้วมันจะเละหมดใช่ไหม
ๆถ้า ไม่เป็นไรถ้าตำก็ได้อยู่ยิ่งหอม
อืม อืม
ถ้าเราตำมันก็จะหอมกว่า
นี่อะไร
อันนี้ก็มะเขือเทศมะเขือส้ม
อ๋อ มะเขือส้มครับ อืม
แล้วก็พริกดิบพริกสด
พริกขี้หนูเหรอ ครับ
ถ้าใส่พริกแห้งก็ได้แต่ว่ามันจะหอมเท้าใส่พริกสดๆแบบนี้
ครับ
จะหอม
จากนั้นก็
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้
ซอยๆแล้วก็ตำ
อืม
ถ้าเราซอยมันจะไม่ละเอียด
เข้ากับเราตำ
เท่ากับเราตำ
อืม
ไอกลิ่นมันก็จะออก ทีนี้ก็ข้าวคั่ว
เนี่ย ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ๋อ
เนี่ย
ผงข้าวคั่วเนาะ
ผงข้าวคั่ว ทีนี้ก็
เครื่องปรุง
ผงชูรส ผงชูรส
นี่อะไรถั่วเน่า
ถั่วเน่า
<laughs> อาหารไทยใหญ่
<laughs> ถั่วเน่าถั่วเน่าถั่วเน่าป่วน
ถั่วเน่าอืม
ใส่ไม่มาก ใส่ อันนี้ก็เกลือ เกลือเนี่ยใส่เยอะนิดนึง
ครับ
เราใส่ไว้ก่อนแต่ใส่ไม่มากเราชิมดูว่าเราคนแล้วก็ชิมดูว่ามันพอดีหรือยังเดี๋ยวค่อย ใส่ใหม่ก็ได้แต่ถ้าเราใส่เยอะๆทีเดียวมัน อะไรอ่ะมันจะเค็ม
อืมมันแก้ไขไม่ได้แล้วใช่ไหมถ้าใส่เยอะแล้วทีเดียว
จ้ะอันนี้ ผงขมิ้น
ครับ นี่ว่าอะไรที่ว่า
นี่ก็ น้ำมันพืช
ครับ เราใส่ สมมติว่าเกลือมันเยอะไปแล้วมันเค็มไปแล้วแก้ไขยากแล้วแล้วก็ใส่ทีละนิดทีละหน่อยมันว่าเหมือนเปรียบเทียบได้หลายๆอย่างครับถ้าอย่าง
ไม่อร่อย
สมมติว่าเปรียบเทียบเหมือนคนเราใช่ไหม เออทำค่อยๆทำใจเย็นๆนั้น เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่อย่าใจร้อนนะถ้าร้อนแล้วมันทำผิดพลาดไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ครับมันก็เปรียบเทียบได้ทุกอย่างครับไม่ว่ากับข้าวหรืออะไร ในชีวิตประจำวันของคนเราอะ มันมีผิดพลาดกันได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็ต้อง เช็คไปอย่างดี
แต่อันนี้เอาออกไม่ได้ถ้ามันเค็มแล้วเอาออกไม่ได้
กับข้าวนะเออ เออเค็มแล้วออกไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวถ้าเราใส่มันจืดมันจางไป เราใส่ที่ดังก็ได้
ครับ
แบบนั้น
อืม ถ้าคนแบบนี้ให้มันเข้ากันแล้วก็
มันเข้ากัน
ปรุงเครื่องเข้ากันเสร็จแล้วแล้วก็ตักใส่ใบตองใช่ไหม อืม
ค่อยๆคนไป ให้มันเข้ากันพอดี
ห่อหมก
เห็ดเข็มทอง
เห็ด เข็มทอง ฝีมือของแม่ครัวไทยใหญ่
อร่อยนะคะ
อร่อยละ นี่นะครับเคยลองทำกันกินดูหรือยังครับ
ถ้าไม่เคยก็
ดูตามนี้นะครับผม
ลองทำกินดู
สูตรมันก็
ทำง่ายๆ ทีนี้เขาจะลองชิมดู
ครับ
เขาจะลองชิมดูว่ามัน โอเค พอดีอ่ะ ถ้ามันเค็มไปมันจะ อะไรอ่ะเพราะว่ามัน ถ้าเราหมกแล้วมันจะบวบไปมันจะ
มันจะหดตัวใช่ไหม
มันจะหดตัวมันจะเค็ม
อืม
ใส่ไม่เค็ม โอเค ทีนี้ก็ใส่ตอง
อืม มีหัว
อย่าให้ตองมันสิกนะคะถ้าตองมันสิกน้ำมันจะไหลออก มันจะไม่อร่อยมันจะจืด
อ๋อถ้าตองมันฉีก น้ำมันไหลออกหรือว่ารสชาติมันไปกับน้ำหมดแล้วเหรอ
จ้า
อืม ถือว่ามันรั่วไหลออกไปแล้ว
ทำอย่างนี้
อืม ขนาดยังไม่ได้นึ่งเลยมันหอมแล้ว
หอม
หอมเครื่องปรุงมันเนาะหลายๆอย่าง โดยเฉพาะตะไคร้ หอม
มันเล็กเกิน ตองเล็ก
ตองหมดแล้วเหรอ
ถ้าเขาทำขายก็เขาทำ เล็กอย่างนี้แหละ
อืม <coughs>
จอกละ20 บาท จอกละ20 บาท
จอกลานี่ พี่น้องไทยอาจจะไม่เข้าใจนะ ห่อละน่าจะเข้าใจ <laughs> ถ้าเป็นจอกนี่ ภาษาไทยใหญ่นะ
เขาจะมาใส่หม้ออย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงใส่ไม่มากถ้าใส่เยอะมันจะทม
นี่ อ๋อ
ตองเนี่ยมันจะไม่อร่อยละ
ครับ
ใส่นิดเดียว
อ๋ออย่าให้น้ำท่วมปากห่อใช่ไหม
จ้าแล้วก็
อืม
ทำอย่างเงี้ย แล้วก็นึ่งไปเลยเอา
ครับ ตามไปดู หนึ่งนะ
อย่างนี้
ครับ
สักพักหนึ่งก็อะไรกินละ
โอเค
นะ สุกแล้วจ้าเห็ดเข็มทอง
นี่ครับ
หมกเห็ดเข็มทอง เป็นอย่างนี้
ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่งเห็ดเข็มทองเนาะ
เหรอ
แล้วพูดยังไงให้มันถูกเนาะห่อหมกก็ไม่ใช่ถ้าหมก
ภาษาไทยใหญ่ก็ เห็ดเข็มทองจอก <laughs> หน้าตาจะเป็น อะไรค่ะเป็นแบบนี้ไปตามไปกินเลย
มา นี่นะครับเดี๋ยวกระจายจะพามาชิมดูนะครับ
เห็ดเข็มทอง
เอาละครับ พี่น้องมากินด้วยกัน เดี๋ยวผมเอาช้อนมา ลืมช้อนอีกแล้วฮะ ไม่มีเผื่อเราเลย นะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ จิบน้ำชาร้อนๆเลย เราต้องกินน้ำร้อนอย่างนี้ตลอดครับเพราะว่าเราป้องกันโรคได้ด้วยครับ น้ำร้อน ไม่ได้กินน้ำเย็นนะครับพี่น้อง เราต้องกินน้ำชา ถ้าไม่กินน้ำชาถ้าไม่ชอบกินชาก็ต้องกินน้ำร้อนๆนะครับ ไม่ได้กินน้ำเย็นครับช่วงนี้มัน เป็นโรคอะไรกันอยู่ด้วย นะครับเห็ดเข็มทองครับ ที่มีคนทำให้กินนะครับ อร่อยครับ เห็ดเข็มทองนะครับลองทำกินดูนะครับคุณผู้ชมครับทุกคนครับผมครับ อร่อยนะครับ จิบน้ำชาแล้วเลย สุดยอดครับ ถ้าเราเคยกินน้ำร้อนตลอดเนี่ยครับน้ำเย็นเราจะไม่ชอบกินเลย ไม่ชอบกินแบบเนี้ยจะติดใจนะครับลองกินดูนะครับน้ำอุ่นๆนะครับ หยบ ส่วนนี้ก็ เป็น ต้มยำปลา ปลานิลครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหน คนไหนที่ยังไม่เคยลองดูนะครับ ห่อนึ่งเห็ดเข็มทองนี่ลองทำดูนะครับอร่อยมากนะครับ ถ้าได้กินก็ติดใจแน่นอนนะครับ ส่วนวัตถุดิบที่ผสมก็เครื่องปรุงรสก็อย่างที่ถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าเราชอบใส่หมูบดหรือไก่อะไรพวกนี้ก็ได้ครับใส่รวมเลยในนั้นนะ จิ้มกับข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆครับอร่อย แต่ว่า ถ้าคนที่ไม่ เคยกินข้าวเหนียวก็มันถ้าเรากินมันจะอืดท้องนิดหน่อยครับ เพราะว่าผมเองก็ลาวกระจายก็ปกติก็กินข้าวเหนียวอยู่แล้ว ข้าวเจ้าก็กินได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่ท้องครับ มันหิวไว ข้าวเหนียวนี่มันจะอยู่ได้นานนะครับ นี่ก็อร่อยมากครับต้มยำปลาครับ ต้มแซ่บ สุดยอดครับอร่อยมาก เวลาเราเคี่ยวมันจะหนึบหนึบหนึบนะครับเห็ดเข็มทอง จิบน้ำชาร้อนๆด้วยน้ำชา เราไม่กินน้ำเย็นถ้ากินน้ำเย็นก็สุขภาพก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับถ้ากินน้ำร้อนนี่ชัวร์รับรองเลย มันมีความว่า ร่างกายไม่ สมบูรณ์ครับ น้ำร้อนนี่ไม่มีปัญหาครับ กินน้ำร้อนนี่เรามัน ติดช่วงติดเชื้ออะไรไม่ติดอะไรง่ายๆครับ เพราะว่ามันร้อนไง เพราะชาวไทยใหญ่เลยพี่น้องไทยใหญ่ไปบ้านไหนเดือนไหนก็ช่างไปเที่ยวไปเล่นไปเดกัน มันจะมีน้ำชามาตั้งวงล้อมกันมีตลอดเลย บ้านไหนก็ช่างลองไปดูว่าแถวลาดฉานก็เหมือนกัน ลาดฉานเมืองนอก ถ้าขึ้นบ้านเขาไปปุ๊บนี่ไปเที่ยวไปเดทไปเล่นกันเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือไม่ใช่ก็ตาม มันจะมี น้ำชาเนี่ยมาตั้งไว้ตลอดเลย น้ำเย็นไม่มีครับเขาเลยนิยมกินน้ำชากัน มีก็เป็นส่วนน้อย นี่ครับหมดเกลี้ยงเลยห่อหมก ห่อหนึ่งนะ ข้าวก็หมดไปจาน อร่อยมากๆครับ ครับสวัสดีครับยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมผม ลาวกระจายเกงตองนะครับ สำหรับคลิปนี้เห็ดเข็มทอง ที่มีครัวทำให้กินวันนี้ก็ สุดยอดครับอร่อยมากๆครับสวัสดีครับผมยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันเลยครับครับสวัสดีครับ